ส่วนช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของ court martial กันบ้างดีกว่า
อะไรครับ court martial
เป็นเรื่องใหม่
เออ
สำหรับไทยพอสมควรสำหรับ
ครับ
court martial หรือเจ้าพนักงานตำรวจศาลนั่นเอง วันนี้เนี่ยได้เดินทางไปรายงานตัว และเริ่มต้นทำงานเป็นวันแรกค่ะคุณผู้ชมคะภารกิจหน้าที่หลักๆ คือดูแลรักษาความปลอดภัยงานทุกด้านทุกเรื่องเลยที่เกี่ยวข้องกับศาลในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดว่ามีคดีพิเศษต่างๆ แล้วต้องการให้เจ้าพนักงานตำรวจศาลเข้าไปมีส่วนร่วมในการคุ้มครองในการดูแลสามารถที่จะร้องขอมาได้ในทันทีเลยนะคะพาคุณผู้ชมมาทำความเข้าใจสำหรับหน้าที่นี้ตำแหน่งนี้กันหน่อยแล้วกันค่ะ court martial นะคะอย่างที่เรียนให้ทราบหล่ะว่าคือเจ้าพนักงานตำรวจศาลนี่ถือว่าเป็นรุ่นที่1เลยนะจำนวน 35 นายที่วันนี้เนี่ยเดินทางเข้ารายงานตัวต่อเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมนายสราวุธเบญจกุลเพื่อรับฟังนโยบายในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาติดต่อราชการค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าพนักงานตำรวจศาลในรุ่นแรกเนี่ยเขาจะให้มุ่งเน้นภารกิจในการดูแลความปลอดภัยเป็นหลักนะคะอย่างที่เรียนให้ทราบล่ะทั้งเรื่องความปลอดภัยโดยรอบศาลยุติธรรมบุคลากรรวมถึงผู้ที่มาติดต่อราชการส่วนการติดตามจับกุมผู้ต้องหาจำเลยตามหมายศาลจะเป็นการร่วมปฏิบัติงานกับตำรวจไปก่อนค่ะสำหรับการดูแลความปลอดภัยสำนักงานศาลยุติธรรมมีการทำหนังสือแจ้งไปยังศาลทั่วประเทศว่าถ้าเกิดมีคดีความที่จำเป็นต้องใช้กำลังเจ้าพนักงานศาลสนับสนุนความปลอดภัยในวันที่มีคดีซึ่งเกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากหรือมีกลุ่มคนมารับฟังความคืบหน้าคดีจำนวนมากเนี่ยสามารถที่จะร้องขอกำลังเจ้าพนักงานตำรวจศาลไปดูแลความสงบเรียบร้อยได้ทันทีเช่นกรณีนัดฟังคำพิพากษากลุ่มผู้ชุมนุมนปชในอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็มีโอกาสจะใช้กำลังเจ้าพนักงานตำรวจศาลไปดูแลความสงบเรียบร้อยได้ค่ะสำหรับเจ้าพนักงานตำรวจศาลถือเป็นข้าราชการประจำที่สมัครใจโอนย้ายและผ่านการฝึกอบรมมาแบบเข้มข้นตั้งแต่วันที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นเวลา 14 วันนะคะสิ่งที่เขาอบรมเนี่ยอบรมทั้งด้านวิชาการและการปฏิบัติก็ยกตัวอย่างจะมีทั้งการใช้อาวุธปืนการต่อต้านการก่อการร้ายวิเคราะห์ข่าวกรองเทคนิคการสืบสวนการวางแผนตรวจค้นยุทธวิธีการเข้าจับกุมและการอารักขาบุคคลสำคัญค่ะ
มีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วดู อายุยังไม่ได้มาก สำหรับเจ้าพนักงานตำรวจศาลที่เราเห็นอบรมรุ่นแรกเมื่อสักครู่นี้